เดี๋ยวนี้เรามาดูลูกไก่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะฮะ เป็นไก่พันเนื้อสายไก่โต้งฮะที่เขาขายตามกาด ตัวละ100กันฮะ ตอนนี้ผมซื้อได้มาในราคาตัวละ13 บาทนะครับทุกคน ซื้อมา100ตัว ขนส่งเมื่อกี้เขาเพิ่งมาส่งนะ โอ้ตัวเหลืองน่ารักมากเป็นไก่เนื้อนะฮะตัวอ้วนตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าจะกินอาหารได้หรือยังนะ มีอยู่ประมาณ100กว่าตัวนะผมยังไม่ได้นับแต่ผมสั่ง100ตัว ดูแล้วมันแข็งแรงมากนะเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมได้เอาลงเล้าอนุบาลผมแล้วนะทำง่ายๆฮะจากไม้ไผ่ล้วนๆเลย แล้วก็เอาน้ำแดงให้มันกินละน้ำวิตามินนะฮะ รู้สึกว่าจะไก่พันธุ์นี้จะแข็งแรงมากนะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาเลย รอบที่แล้วผมเลี้ยงเป็นไก่เนื้อนะไม่ใช่ไก่เนื้อเป็นไก่บ้านนะทุกคน รู้สึกว่าจะไม่แข็งแรงขนาดนี้นะแต่ว่าถือว่าเจ้านี้ลูกไก่แข็งแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารไก่ที่ผมให้กินนะฮะเป็นอาหารไก่เนื้อแรกเกิด21วัน โปรตีนก็จะอยู่แถวๆ 21% นะเดี๋ยวดูกัน เขาเอาสติกเกอร์ปิดนะเนี่ย นี่ไงฮะมันเขียนติดไว้อยู่นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าโปรตีน 21% นะ 21% อาหารยี่ห้อนี้แถวบ้านผมมีขายนะผมก็เลยซื้อยี่ห้อนี้600กว่าบาทเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมให้อาหารให้ลองไก่ลองกินดีกว่า โดยไก่จะให้ไก่ฝึกกินอาจจะให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะให้ สัก4หรือ3กำมือก็พอฮะ อีกสัก1กำมือ โอเคน่าจะพอละเดี๋ยวลองให้ไก่ลองกินดู ว่ามันจะกินเป็นหรือเปล่าแต่ทุกครั้งที่ผมให้มาก็ไม่มีปัญหานะทุกคน รอบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวสัก ผ่านไป1วันหรือ2วันมันก็จะเริ่มกินเก่งนะ ตอนนี้ผมก็ให้ไก่พักเดินเล่นวิ่งเล่นกินน้ำแดงนักวิตามินไปก่อน ถือว่าไก่ล็อกนี้แข็งแรงมากฮะเจ้านี้ ลูกไก่เนื้อแข็งแรงมากเลย มาผมพาทุกคนมาดูใกล้ๆดีกว่า ตัวแข็งแรงมากฮะอ้วนมากถือว่าตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่กว่าไก่บ้านอีกนะเนี่ย มาฝั่งนี้เริ่มกินกันแล้วฮะ รู้สึกว่าไก่จะเริ่มจิกกินกันละ พรุ่งนี้น่าจะกินอาหารเก่งยิ่งกว่านี้นะ ผมนับดูแล้วมีประมาณ120ตัวนะทุกคน ถือว่าเขาแถมมาเยอะอยู่นะ20ตัวเลย มาดูใกล้ๆนะมันเริ่มจิกฝึกจิกอาหารกินกันละ เริ่มมีไก่มาจิกกินละ พรุ่งนี้หวังว่าคงจะกินอาหารเก่งมากกว่านี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลองดูดีกว่าว่าอาหารมันจะกินหมดหรือเปล่า เอากินแล้วตัวหนึ่งฮะ เริ่มฝึกกินกันแล้ว เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใกล้ๆดีกว่านะว่า ตัวอ้วนมันเป็นยังไง ตัวมา <laughs> ตัวใหญ่มาก อ้วนมาก อ้วนจริงๆ เป็นไก่เนื้อพันธุ์ไก่โต้งนะฮะ